จักรวาลนี่นะเกิดมาตามธรรมชาติไม่มีใครสร้างขึ้น และเป็นไปตามกฎแห่งธรรมชาติคือเกิดขึ้น ดำรงอยู่ และเสื่อมสลาย วนเวียนไปมาเนิ่นนาน ต่อเนื่องไปไม่มีที่สิ้นสุด จักรวาลคือการประกอบเข้าของดิน น้ำ ลม ไฟ ธาตุทั้งสี่ประกอบกันเป็นวัตถุสารพัด วัตถุต่างๆก็ประกอบกันเข้าเป็นจักรวาล มีจิตประกอบเข้ากับวัตถุ เรียกว่าร่างกาย จึงเป็นชีวิต จักรวาลนี่ก็เหมือนกับชีวิตคน เกิด โต แก่ และตาย หนึ่งรอบชีวิตของจักรวาลเรียกว่ากัป ในหนึ่งกัปนั้นยาวนานเกินนับ มากกว่าล้านล้านล้านปี โดยในหนึ่งกัปมีสี่ช่วง เรียกหนึ่งช่วงเวลานี้ว่าอสงไขย เมื่อสี่อสงไขยวนครบตั้งแต่เกิดจนถึงการทำลายล้างก็หมดรอบจักรวาล แล้วก็เกิดใหม่กันอีกเป็นจักรวาลใหม่ วนเวียนกันไปเรื่อยๆ จงมาดูการเกิดและทำลายล้างแห่งจักรวาล สู่อสงไขยที่หนึ่ง อสงไขยที่หนึ่ง โลกพินาศด้วยไฟ น้ำ และลม จักรวาลพอหมดอายุ จะถูกทำลายด้วยไฟ น้ำ และลม เริ่มต้นด้วยธาตุไฟกำเริบ อยู่ๆก็มีพระอาทิตย์เพิ่มขึ้นทีละดวง จากหนึ่งเพิ่มเป็นสอง สาม ความร้อนเผาน้ำเหือดแห้งลงหมดมหาสมุทร จนถึงอาทิตย์ดวงที่เจ็ด ความร้อนแห่งอาทิตย์เกิดเป็นไฟบรรลัยกัลป์ ลุกไหม้แผดเผาทั้งบนและใต้พิภพ ไฟไหม้ขึ้นด้านบน สูงไปถึงดินแดนพรหมชั้นปฐมฌาน เมื่อไฟเผา7 รอบแล้ว น้ำก็จะเป็นตัวทำลายบ้าง น้ำจะเทลงจากฟากฟ้าเหมือนน้ำตก จนไฟที่เผาจักรวาลอยู่นั้นดับไป น้ำมามากขึ้นเรื่อยๆจนท่วมไปทุกแห่ง ท่วมมิดถึงพรหมชั้นทุติยฌาน แล้วเกิดไฟไหม้ซ้ำอีก7 รอบ จนไฟเผาจักรวาลไป56 ครั้ง น้ำท่วม8 ครั้ง ในตอนปิดท้าย ลมจะพัดล้างโลก โดยลมจะพัดวนอยู่รอบน้ำที่ท่วมจักรวาล แล้วกรูเข้าไปด้านบนจักรวาลที่น้ำท่วมไม่ถึง ทำลายพรหมชั้นที่3ตติยฌานจนหมดสิ้น การทำลายล้างขนาดนี้ ใช้เวลามากกว่าล้านล้านล้านปี มากจนนับไม่ได้ อสงไขยที่สอง ปั่นจักรวาล ตอนนี้จักรวาลเหมือนเครื่องปั่นขนาดมหึมา ข้างใน มีน้ำท่วมท้นอยู่ในจักรวาล ข้างนอก ลมพัดวนรอบประคองน้ำไว้ไม่ให้ไหลออกมานอกจักรวาล ปั่นไปเรื่อยจนทุกสิ่งทุกอย่างแตกแยกออกจากกัน กลับไปสู่ธาตุดิน น้ำ ลม ไฟ อสงไขยที่สามจักรวาลใหม่ เวลาผ่านไปนานจนน้ำค่อยๆงวดลง ทุกอย่างก็ดูเข้มข้น พอน้ำแห้ง ลมที่พัดอยู่รอบก็กรูเข้าไปสู่ด้านใน ลมเป็นตัวผสมผสานสร้างให้เกิดพื้นที่ภูมิชั้นของชีวิตต่างๆขึ้นมาอีกครั้ง ทำให้เกิดภพภูมิขึ้นมาอีกเหมือนเดิม อสงไขยที่สี่ ชีวิตดำเนินไปจนถึงวาระสุดท้าย ในอสงไขยนี้เมื่อเกิดโลกธาตุใหม่ ก็เกิดมนุษย์ เกิดสัตว์ต่างๆจนครบ ดำเนินต่อไป จนกระทั่งถึงเวลาของการทำลายล้างซ้ำอีก